สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมจะเจอกันในรอบที่ สิบเอ็ด ครับผมกับเกม Mount and Blade สอง Bannerlord ครับผมอัดคลิปตรงเลยนะครับไม่มีตัดต่อนะครับผมเออลงคะแนนก็ลงคะแนนตรงๆเลยนะ อยู่กับเกม Mount and Blade สอง Bannerlord นะครับผม รอบที่ สิบเอ็ด แล้วนะครับรอบนี้จะเป็นของทางฝั่งของสเตอร์เจียนะครับผมดูซิว่าสเตอร์เจียจะ ได้กี่แต้มนะครับผมทหารราบนี่ค่อนข้างเอาอยู่นะสเตอร์เจียนะอ่า รอบที่แล้วคูไซนะครับโอ้โห ไม่ไหวครับ <laughs> คูไซบอกแจกครับอ่ะรอบนี้เดี๋ยวสรุปตัวคะแนนให้ช่วงท้ายแล้วกันนะครับผม ถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวจะไปเริ่มกันเลยนะสเตอร์เจียเดี๋ยวผมแค่ผมจะใช้แค่ทหารราบกับทหาร เป็นพลทหารขวานหรือไปทหารม้าก็ได้นะ ผมไม่ใช้แค่นี้นะครับ เอ่อพวกนี้ก็ถามว่าได้ไหมมัน มันมาเทียสี่ สอง สี่ เจ็ดสองอ่ะใช้แค่สองสองอันพอเดี๋ยวมันมีหอกมีอะไรมาเดี๋ยวมันจะ มันจะไม่แฟร์เอานะครับผมรอบแรกจะเจอทางฝั่งของ ผู้มาเยือนอ่าอาร์เซไลนะครับผู้มาเยือนนะครับใช้สองสองแบบพอนะ เออเดี๋ยวจะไม่แฟร์กันใช้สองแบบพอทหาร จะไปจะไปทหาร spear กับทหารขวาน ทหารโล่อะไรประมาณนี้นะอ่ะเดี๋ยวจะไม่แฟร์ครับ ถ้าพร้อมแล้วก็สเตอร์เจียจะ เจ้าบ้านจะพบกับ อาเซไลครับผมทางฝั่งผู้มาเยือน นะครับ อ่ะ รอบแรกพร้อมแล้วลุยครับสเตอร์เจียเจอกับอาเซอร์ไลครับ ฝ่ายใต้กับฝ่ายเหนือเจอกัน ระยะ สี่สิบ เมตรปะทะกันแล้วครับ เอออย่างเงี้ยแฟร์ๆหน่อยรอบที่แล้วไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่ <laughs> ไม่เป็นไรผ่านไปแล้วผ่านไป สู้เขาสู้เขา เออสู้เขา สองสองเอาเอาสองสองเอาตายหนึ่งเอา เอา เอาเอาเอาเฮ้ยหนีเฉย เฮ้ยสองสองนะเมื่อกี้เหลือสองหนึ่งอ่ะ เอาฝั่งนี้เรียบร้อยครับ เย้รอบแรกก็สเตอร์เจียได้แต้มแล้วนะครับผมอ่าเสียสองนะสเตอร์เจียบวกหนึ่งแต้มครับ สามเป็นสี่สินะ โอเค รอบต่อไปสเตอร์เจียพบกับแบทเนียครับนี่แหละคู่ขาคู่ปรับกันอืม คู่ปรับกันเลยเนี่ยพวกนี้ จะเอาแค่สองชนิดพอ อ่ะ ดูสิคู่ปรับกัน ถ้าจะเอาชนิดอื่นเนี่ยมันจะไม่แฟร์แค่สองชนิดพอนะ <laughs> ดูแบทเนียมันจะได้แต้มอีกไหม ที่จริงทหารราบ tier สองแบทเนียมันจะแพ้แค่ แพ้แค่ Empire นะดูซิมันจะแพ้สเตอร์เจียไหมสเตอร์เจียมันมีหัวไหล่ซึ่งเกาะจะดีกว่านิดนึง แต่มันก็แยกกันระหว่าง ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับสองชนิดก็อย่างละห้าสิบเนาะ ถ้าเราร้อยตัวนะครึ่งหนึ่ง ใช่ไหม เออสี่สิบเห็นไหมสี่สิบเก้ากับห้าสิบของเราก็เป็น เป็นหัวหน้า เป็นในกองอะ ฝั่งโน้นก็ห้าสิบห้าสิบเหมือนกัน แฟร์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 มันมัน มาแล้วครับ มาแล้วครับ แล้วอีกอย่างสเตอร์เจียมันมีหมวกด้วยนะ โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาเฮ้ยเฮ้ยจะแม่นไปไหนวะ เฮ้ยมีหอกด้วยเหรอเฮ้ย tier สองเอาว่ะ tier สองเอาว่ะ แต่สู้สเตอร์เจียไม่ได้หรอกสู้สเตอร์เจียไม่ได้หรอกเอาดิเอาดิ เอาหนีดิโหขนาดมีหอกกันน่ะ <laughs> เรียบร้อยครับผมสเตอร์เจียฟาดเรียบครับ เรียบร้อย เอาเลย เย่สเตอร์เจีย บวกมาอีกหนึ่งแต้มครับสเตอร์เจียครับ เป็นห้า เรียบร้อยนะครับผม ต่อไปสเตอร์เจียเจอเอ็มพายครับ ไหนวะ tier สองอ่ะนี่นะ อันนี้ Empire ฐานม้าอันนี้ Empire ฐานราบมาพร้อมแล้วลุยเลยครับ Sturgia ค่อนข้างที่จะได้เปรียบเพราะว่ามันมีหมวกด้วยอืม มันมีทหารมีหมวกด้วยนะหมวกนี่ค่อนข้างที่จะ work นะอ่า tier สองนะ Sturgia ก็ผมว่าน่าจะเน้นทหารราบโล่ ใช่โล่ใหญ่ หมวกชุดเกราะโอเคใช้ได้นะครับ แต่ไปถึง tier สี่ tier ห้าไวๆนะใครปั๊มเป็นนะครับ ปั๊มก็โยนชุดโยนพวกอาวุธให้นะครับใครปั๊มเป็นนะ ทำไมพวกหลอดมันมีทหาร tier สูงๆนะครับมันมันมีปั๊มไงมันปั๊มได้ ตัวเกมเลยแหละตัวเกมเล่นเอ่อเล่นเองก็ลองปั๊มดูนะครับมันมีวิธีปั๊มอยู่ถ้าใครไม่รู้ก็ถามได้ เอ็ม โอ้ย Empire เดือดว่ะ Empire ไม่ยอมว่ะ เอาดิเอาดิ Empire ไม่ยอมครับ เอาดิไม่ยอมสูสีอยู่ สูสีทางฝั่งนี้ตะลุมบอลกันเดียวยับเลย เอ้า เฮ้ย Sturgia แพ้ว่ะ เอาเรื่องครับ ฝั่งนู้นก็มี ชุดผมว่าชุดทางฝั่งของ Empire น่าจะดีกว่า เรียบร้อยครับแพ้เฉยเลย แพ้ทางด้านของ Empire นะครับ Empire ได้แต้มไป Empire บวกหกเป็นเจ็ดครับ เรียบร้อยครับเจ็ดแต้มทั้งฝั่งของ Empire เนาะ Sturgia ตอนนี้ยังอยู่ที่ห้าแต้มอยู่เนาะ รอบต่อไป Sturgia จะพบกับคูไซครับ คูไซบอกเอาไปเลยเออ <laughs> อ่ะ ยังไงก็ต้องยังไงก็ต้องผ่านอยู่ดีคูไซ คูไซบอกเอาไปเลย ไม่ต้องลบหรอก <laughs> เฮ้ยเผื่อจะชนะก็ได้นะ เอาไป เมื่อกี้มายืนออกันอยู่ เฮ้ยข้างหลังว่ะข้างหลังโดนลุมมันนะเออ เอาจิ้มเข้าไป ไม่ต้องบอกก็รู้นะ ทีใครทีมัน กูไซบอกเอาไปเลย <laughs> ทีใครทีมัน เรียบร้อยครับ สเตอร์เจียได้แต้มมาแล้ว สเตอร์เจีย บวกอีกหนึ่งครับจากห้าก็เป็นหกแต้มนะครับ รอบสุดท้ายครับ สเตอร์เจียจะเจอกับ วีแลนเดียครับ มีสองชนิด พอๆกับ ไอ้คูไซแหละแต่ทหารเขาเก่งนะ สี่สิบสี่สิบลองดูสิเดี๋ยวดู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  damage นะ สี่สิบหกสิบอ๋อไอตัวนี้ไอตัวนี้ damage แรงอยู่หกสิบ มีโอกาสชนะมีโอกาสชนะสเตอร์เจียเรามีโอกาสชนะลองดูสิอ่ะล้อมแล้วลุยเลยครับ มีโอกาสชนะ เดี๋ยวผมให้ กระจายกำลังแป๊บหนึ่ง โอเคที่เหลือลุยเลย ถ้าจะชนะได้ก็ต้องกระจายกำลังอะตีโอบล้อมไป มันก็รวมกัน <laughs> ก็วิ่งไปแบบวิ่งไปแหลมอะวิ่งไปมุมแหลมอะวิ่งไปประจดกันอยู่ดี ผมปล่อยธรรมชาติเลยสั่งโจมตีแบบธรรมชาติเลยครับ ดูสิใครจะชนะเอา ลาบโลครับสเตอร์เจียชนะวาเลนเดียครับ เรียบร้อยครับ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆครับผมที่มารับชมนะครับผมสเตอร์เจียก็ปรับเป็นเจ็ดแต้มแล้วครับผมว่า ตีตื้นทางฝั่งของ เอ็มพายเนาะ แต่ตอนนี้เก้าเลยคูไซมาแล้วคูไซยังไม่ได้แต้มนะตอนนี้ครับเทียสองนะครับผมเดี๋ยวรอบต่อไปก็จะไปเจอทางฝั่งของไม่ใช่ดิรอบต่อไปเจ้าบ้านจะเป็นทางฝั่งของ วิเลนเดียนะครับผม อ่า ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆครับผมเจอกันใหม่รอบหน้าครับ เดี๋ยวลืมสรุปตารางเลย <laughs> ลืมสรุปตาราง อ่ะ แบทเนียสิบหกครับ อืมเอาคูไซดีกว่า ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวนะไล่ใหม่อาร์เซไลห้าแต้มแบทเนียสิบหกแต้มครับ เอ็มพาย อ่าสิบสามแต้ม คูไซแปดแต้มสเตอร์เจียเก้าแต้มครับ วาเลนเดีย สี่แต้มนะครับผม ที่หนึ่งก็ยังเป็นแบทเนียอยู่นะครับ ที่สองนี่ เป็นทางฝั่งของเอ็มพายที่สามสเตอร์เจียครับ ที่สี่คูไซที่ห้าอาร์เซไล แล้วก็ที่หกวาเลนเดียครับอ่ะมีทั้งหมดหกเชื้อชาตินะครับอ่ะ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับผมขอบคุณท่านผู้ชมมากๆครับที่มารับชมนะครับผมเจอกันใหม่ รอบหน้าครับผมบ๊ายบายครับ